สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ WatchWhat อี พี ที่ ห้าสิบสอง วันนี้พบกับมิวธัญญาค่ะ
แล้วก็อยู่กับเปลวไฟจากเปลวไฟ podcast ครับ
กลับมาอีกครั้ง
คือเราหายไปอีกแล้ว
<laughs> แป๊บเดียวเออแต่เราก็แบบกลับ
อ้าวเหรอ
เราก็มีไปเก็บหนังมาด้วย
ใช่ใช่
เออ ล่าสุดเราไปดูกันเรื่อง
Mission
Impossible
Impossible มันเป็นภาค เจ็ดจุดหนึ่ง ใช่ปะ
เออ เออ ใช่เป็น part หนึ่ง
ใช่ เจ็ดหรือแปด <laughs>
เจ็ด
เป็น เจ็ดจุดหนึ่ง ใช่ไหม
เจ็ดเจ็ด เออ
เป็น เจ็ดจุดหนึ่ง เพราะเหมือนกับว่าเขาจะมีการแบ่งเป็น part หนึ่ง กับ part สองเนี่ย
อืมใช่
อืม อ่ะ ก็ต
ส้รุป
อง
โอ้ยังยัง
สรุปเลยเหรอ ยังยังก็คือต้องบอกก่อนนะครับว่าไอ้ Mission Impossible เนี่ยมันเป็นแฟรนไชส์ที่แบบสร้างมานานมากอะเนาะ
อืม
คือเราถ้าเกิดว่าใครที่ดูตั้งแต่ภาคแรกอะจะเห็นว่าหูทอมครูซยังหนุ่มมากๆ
อืม
จนมาในภาคนี้คือเขาก็ดูมีอายุมากขึ้นอย่างเงี้ย
แต่ก็ยังดูเท่อยู่
ใช่
อืม
เออ คือเราต้องเข้าส่วนรีวิวเลยดีกว่า เพราะว่ามันเป็นหนังที่ค่อนข้างจะ
อืม
เราใช้คำว่าเป็นหนังที่จะมากอบกู้โรงภาพยนตร์ในช่วงเนี้ย
อืม
เออ คือส่วนหนึ่งนะที่เราต้องพูดอย่างนี้เพราะว่าหลังจากในช่วงที่โควิดมันหมดไปอ่ะที่มันแบบกลับมาสู่สภาวะปกติอ่ะเรากลับรู้สึกว่ากระแสของภาพยนตร์อ่ะมันไม่ได้เหมือนกับแต่ก่อน
อืมอืม
ขนาดนั้น
มันเงียบลงไปด้วย
ใช่ ถ้าเราไปสังเกตนะว่าช่วงก่อนที่จะมีอ่าโควิดอ่ะกระแสหนังในโรงภาพยนตร์มันจะเป็นหนังพวกตระกูลแบบฮีโร่เยอะมากๆ
อืม
แล้วมันก็ทำเงินไปค่อนข้างเยอะ
อืม
แต่พอมันกลับมาจากไอ้โรคระบาดอ่ะกลายว่ากระแสหนังอ่ะมัน drop ลงมาก
อืม ใช่เห็นด้วย <laughs> ก็บวกกับราคาตัวหนังมันแพงด้วยป่ะ
ๆใช่ในในไทยมันแพงขึ้นเรื่อยๆเลยอย่างเงี้ยเออก็เลยกลายเป็นว่าเรารู้สึกว่าไอ้ไอ้เนี่ยไอ้อะไรนะ
เออ
Mission Impossible ภาคเนี้ยค่อนข้างจะทำเพื่อแบบว่าโหทำออกมาดีแบบเขาว่าเกือบพรีเมียมอ่ะเออทำออกมาดีมากจนเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันกลายเป็นหนังที่ดึงให้คนอ่ะเข้าไปดูในโรงแบบมากๆเลยนะ
ถ้าสำหรับมิวก็คือตั้งแต่ต้นเรื่องจนจบอะมันไม่มีจุดที่เบื่อ
เออใช่
เออ แล้วมันมีแบบว่าแบบให้ลุ้นตลอดเวลาว่าแบบว่าจะเกิดอะไรขึ้นต่อไปอะไรเงี้ยแล้วมันค่อนข้างที่จะเดายาก
ใช่ ใช่
อืม
เดายาก
หลายๆคนอ่ะคงเห็น teaser กันแล้ว
เออ
ก็อย่างคุยกับไปไว้ว่าเหมือนเขาปล่อย
ทีเซอร์
ปล่อยเยอะเกินไป
ใช่
เออ คือเราสามารถเดาได้ว่า scene ต่อไปอ่ะมันจะแบบไปทางไหนต่อเออ
ใช่
แต่ถ้าเนื้อเรื่องอ่ะมันก็ค่อนข้างที่จะเดายาก
ใช่คือมันเดายากจริงๆเออคือเรารู้สึกว่าไอ้ตัวอย่างที่ปล่อยอ่ะปล่อยเยอะก็จริง
อืม
แต่กลับกลายเป็นว่ามันมีแบบมันสูงกว่าเหนือกว่านั้นไปอีกอ่ะ
เออ
ในหลายๆฉากเลยอย่างเงี้ยเออ
ใช่ใช่แล้วแบบเราก็คาดหวังสูงแล้วนะแต่แบบพอไปดูอ่ะมันเกินความคาดหวังของเราไปอีกอ่ะ
เออเออเออ
เออ
อืมเออแล้วสิ่งหนึ่งที่เรารู้สึกว่าไอ้ Mission Impossible ภาคเจ็ดที่มันแบบ มันเหมือนกับเป็นการแบบยำรวมฉากในหนังหลายๆเรื่องอะที่เรารู้สึกอะนะอย่างเช่นไอ้ฉากที่มันมีในตัวอย่างกันที่ขับรถเข้าไปในวงเวียนนะเรานึกถึงจอห์นวิก
อ่า อ่าอ่าอ่าใช่ใช่
เออแล้วก็ไอ้ฉากที่ล่ากันในโรมอะเรานึกถึง Fast X
เออ คือเหมือนใช้
<laughs>
location เดียวกัน
ใช่ใช่แต่ว่าอันนี้ทำออกมาได้แบบดีกว่ามากๆอะ
อืม อืม
เราอะรู้สึกว่าฉากไล่ล่าใน Mission Impossible อะเป็นสิ่งที่แบบว่าทำมาให้ดีทุกภาคเลยนะโดยเฉพาะในภาคเนี้ยเรากลับรู้สึกว่า ตัวฉากการไล่ล่ามีความตื่นเต้นระทึกแล้วก็ตลกด้วย
เออตลกจริง
ซึ่งเป็นรสชาติใหม่ที่เราแบบว่าเฮ้ย จะเอาขยี้ไปถึงไหนวะกับเรื่องเนี้ย
อืมเราชอบตรงที่แบบว่ามันไม่ใช่ทุกคนที่ขับรถเป็นอะ
เออเออเออ
เออที่เราจะขับรถเก่งเหมือนแบบหนังผ่านๆมาอะไรเงี้ยเอออันนี้คือแบบเออตัวละครขับรถไม่เป็นก็คือขับรถไม่เป็น
ใช่ ใช่
เออ
แล้วก็ต้องบอกว่าภาคเนี้ยเหมือนกับเราได้เห็นการทำงานเป็นทีมอะ ที่เยอะขึ้นกว่าภาคก่อนๆเราได้เห็นอ่าเพื่อนของตัวอีธานฮันต์อะหลายๆคนได้ลงมาสู่ภาคสนามอะ
อืม อืม
มากขึ้น
อืมอืม
ซึ่งเป็นสิ่งที่เรารู้สึกว่าอยากจะได้เห็นมาสักพักหนึ่งแล้ว
มีบทบาทเยอะขึ้นมาก
ถูกต้องถูกต้องอืม
อืม
มันก็ไม่มีอะไรแล้วปะที่จะพูดอะ
คือถ้าเราพูดออกไปอ่ะมันจะเป็นการ spoil ไปเลย
ใช่มันจะเป็นการ spoil มากๆอืมจริงๆแล้วอ่ะมันมีคนบอกว่ามันหนังภาคนี้เป็นการกลับไปเคารพภาคแรก
ใช่ อืม
เพราะว่าคนที่ชื่อคริติชนะอันนี้มันไม่ spoil มันอยู่ในตัวอย่างอยู่แล้วถูกปะล่ะคนนี้คือคนที่เป็นหัวหน้าของพระเอกอะในภาคแรก
อืมอืม อ่า
เออเออก็คือเป็นคนที่อยู่ตั้งแต่ภาคแรกซึ่งเขาก็จะมีความเทาๆอยู่แล้ว
อืม
พอมาในเรื่องนี้เขาก็ยังมีความแบบเทาๆอยู่ดี
อืม
เออถัดมาคือฉากสู้บนรถไฟฉากสุดท้ายที่เราจะเห็นกันอยู่แล้วว่าในตัวอย่างก็มีเหมือนกัน
อ่าใช่
ซึ่งเป็นการย้อนกลับไปในภาคแรกเหมือนกันเพราะภาคแรกตอนฉากที่จบอะสู้กันบนรถไฟ
อ่า
เออเป็นการแบบเหมือนเคารพต้นฉบับอะแล้วเราก็คิดว่าภาคหน้าแม่งไม่น่าจะเคารพอะไรละ
ฉีกละ
ต้องฉีกละเราคิดว่าจะต้องฉีก
แต่ก็แอบยากนะเพราะว่าเหมือนแบบ part one คือทำไม่ดีอะแล้วแบบ part two มันจะไปทางไหนต่อ
ใช่ ใครต้องคาดหวังหนักมาก
เออแต่ก็ชอบตรงที่แบบว่ามันไม่ได้ทิ้งปมขนาดนั้นคือเราสามารถเดาได้ว่าภาคสองอะมันจะมีอะไร
ๆใช่ใช่ใช่
เออมันไม่ได้แบบว่าเหมือนกับฟ้าที่แบบว่าแล้วยังไงต่อวะแล้วมันจะไปทางไหนต่อวะอะไรอย่างเงี้ยเออ
เออใช่ ยังหนังมันใจดีที่ไม่ทำแบบนั้น
ใช่เพราะนี้มันเรามันเหมือนแบบมันรู้เป้าหมายว่าทุกคนต้องการอะไรเออแล้วจะไปต่อไปทางไหน
<laughs> ใช่ อืม
อืม
โหนี่เหมือนเราพูดสิ่งที่ชอบไปแล้วอะถูกป่ะ ใช่แต่มันมีจุดที่เราไม่ชอบอยู่นะ
จุดไหน
คือเรารู้สึกว่าตัวร้ายภาคเนี้ย
เก่งไปเหรอหรือว่าอะไร
ไม่เอาว่าไม่เก่ง ถ้าเกิดว่ากับเราที่เป็นแบบแฟนของแบบ Mission Impossible ใช่ป่ะล่ะ
อืม
เราจะเราจะรู้สึกว่าประมาณ ภาคไหนวะภาคห้าหรือภาคหกนี่แหละ เออภาคห้าเรารู้สึกว่าตัวร้ายเก่งกว่านี้มากๆเราให้ตัวร้ายที่เก่งคือภาคสามกับภาคห้า
อืม
ภาคสามนี่คือ feel แบบว่ามัน spoil แล้วแหละก็คือเหมือนกับว่าถึงขั้นไปจับตัวแฟนของพระเอกมาเลยอะ
อืม
เออแล้วฆ่าลูกน้องในทีมพระเอกด้วยแบบว่าแบบฆ่าแบบโหดด้วยอะ
อืมอืมอืม
เออส่วนภาคห้าคือเหมือนว่าพระเอกแม่งแบบโดนซ้อนแผนแล้วซ้อนแผนอีกอะ
อืม
เออเรารู้สึกว่าตัวตัวร้ายภาคเนี้ยปูมาค่อนข้างจะดูเก่ง แต่ยังไม่เก่งขนาดนั้น
อืม
ตัวร้ายเป็นแบบตัวร้ายจริงๆเลยนะ
อืม
เออเออ
คือเรายังไม่รู้ว่า big boss อะมันสามารถทำอะไรได้บ้างแต่เรารู้ว่า
ใช่
big boss อะสามารถแบบว่าเป็น back ยังไงให้กับลูกน้องได้บ้าง
ใช่ใช่
เออ
เรารู้สึกว่ามันเหมือนปูตัวร้ายไว้เหมือนจะเก่งมากๆในตอนแบบช่วงครึ่งครึ่งเรื่องแรกอะ
อืม
เพราะว่าเรารู้สึกว่ามัน drop ลงไปหน่อย
อื
เออ มีแค่ไหนที่เราไม่ชอบ
ม อืมอืมอืม
เออเพราะเราอาจจะ expect ว่าถ้าตัวร้ายที่จะแบบอยู่ในภาคที่มันจะจบแล้วอะ
อืม
ควรจะต้องเก่งให้ได้ประมาณแบบภาคสามหรือภาคห้า
อืม
เออเออเออประมาณนั้น
อืม
มีปะส่วนนี้ไม่ชอบ
ตอนนี้คิดไม่ออกรู้สึกว่าเรื่องนี้ก็คือดูเอามันมากอะ
ใช่แต่มันเอามันจริง
เหมือนเหมือนแบบมันไม่ต้องคิดเลยเลยมันแบบดูแค่ฉากบู๊อะไรอย่างเงี้ยเออ
ๆโอ้มันคุ้ม แล้วเห็นเขาบอกว่าไอ้ฉากที่รถไฟอ่ะตกลงไปอ่ะเป็นรถไฟจริงๆคือเขารถเอารถไฟอ่ะทำรถไฟขึ้นมาจริงแล้วก็เพื่อให้มันตกลงไปแต่ไอ้น้ำน้ำตกไปน้ำน้ำ
อ่าอ่า อืม
ซี จี นะแต่ว่าจริงๆแล้วคือมันตกลงไป
เรียวตั้งแต่ที่มอเตอร์ไซค์ป่ะ <laughs> ขี่มอเตอร์ไซค์ลง
ใช่ใช่ใช่มันหลายๆหลายๆอย่างมากเลยมันคือเหมือนกับว่า
เออ
เรารู้สึกว่าเป็นหนังที่กลับมากอบกู้แบบบล็อกบล็อกบัสเตอร์หรือ box office แบบจ๋าๆมากเลยอ่ะ
อืม
อืมต่อให้แบบว่าในหนังอ่ะมีฉากคุยกันนะเรากลับรู้สึกว่าฉากคุยกันไม่ได้น่าเบื่อ
อืม
มันตื่นเต้นทุกครั้งที่มีการคุยกันเพื่อวางแผนหรือว่าแบบมีการแบบคุยแบบ
อืม
discuss อะไรกันสักอย่างหนึ่งอะ
อ๋อแล้วมันก็ชอบตรงที่แบบว่าเหมือนตอนที่แบบคุยกันอะวางแผนกันอะมันเป็นการแบบฉายภาพให้ดูอะ
เออ
เออคือเราก็นึกว่าแบบอ๋อมันไปแบบกำลังทำตามแผนแล้วนะอ๋อเปล่าจริงๆก็คือแค่ imagine ขึ้นมา
เออเออมันสนุกมันทำให้เราเห็นภาพได้ง่ายขึ้น
เออ ใช่มันแบบอ้าวยังไม่ได้เกิดขึ้นหรออะไรอย่างเงี้ยเออ
เออ ใช่ใช่ ก็อ่ะต้องให้คะแนนหรือยัง
อ่ะให้คะแนน
ให้เท่าไหร่
หนูให้เก้า
เราก็ให้เก้า ไอ้หักหนึ่งเนี่ยคือเป็นการหักเพื่อ หักเพื่อแบบว่าดูเป็นมารยาทอ่ะ
<laughs> แต่ถามว่าสนุกไหมก็คือสนุกมากอืม
ใช่อยากให้สิบเต็มสิบแต่จริงๆเราก็อาจเราก็ยังรู้สึกว่าตำหนิเรื่องของแบบตัวร้ายอยู่
อืม อืม
ถ้าให้ได้ก็คง เก้าจุดห้า แต่ว่าให้เก้าดีกว่า
เขาควรจะแบบว่าเหมือนแสดงอิทธิฤทธิ์มากกว่านี้ว่าทำอะไรได้บ้างเออเพราะเหมือนตอนเนี้ยทุกคนก็ยังไม่รู้ว่าแล้วไข่ไปแล้วมันจะยังไงต่อ
ใช่ ใช่ใช่ ใช่มันเป็นปริศนาใหญ่ที่ถูกทิ้งไว้มาก
เออ ใช่มันแบบมึงไม่ give me a clue เลยสักนิดนึงเลยอ่ะ
ๆใช่ ใช่แต่คือมันจบนะมันจบใน part one นะ
ใช่ใช่มันจบอืม
อืมก็ประมาณนี้ใช่ไหม
ประมาณนี้ก็คิดว่าหลายๆคนอะคงได้ดูกันแล้ว
เออ
อืมเราอาจจะมาช้าไปนิดนึง
โอ้ก็ประมาณ สามสี่ วัน
ใช่ก็ถ้าเกิดว่าดูใครที่ดูแล้วก็มาแสดงความคิดเห็นกันได้ว่าชอบตรงไหนไม่ชอบตรงไหนมาคุยกันได้ค่ะ
ใช่ครับผมก็เราอ่านทุกคอมเมนต์ ใช่ก็
ตอบทุกคอมเมนต์
ใช่ตอบทุกคอมเมนต์ถ้าด่ามาไม่ตอบมาด่ามาลบทิ้ง
<laughs> ไอ้ก็คุยกันดีๆเนาะ
ได้ครับผม
ก็ พบกัน อี พี หน้ากับเรื่องหน้า
ได้ครับ
สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ